พี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วกะสิพาพี่พาน้องเฮามากินข้าวคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งเมนูเรา ซุปมะเขือส้มผักแล้วก็มีผักสดคือเก่าพี่น้องขาดบ่ได้ก็เป็นข้าวเหนียวเฮาเด้อพี่น้อง อีสานนี่ไปอยู่ไสก็บ่ถิ่มข้าวเหนียวพี่น้อง มามามากินนำกันกับยายติ๋ว สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วกับพาพี่พาน้องเฮามากินข้าว มื้อนี้ซุปมะเขือเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันผู้ใดอยู่ไกลเขามากินนำกันกับยายติ๋วพี่น้อง หนึ่งข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง ส้มผักกะหล่ำพี่น้องกะหล่ำใส่หอมแซ่บๆผู้ใดอยู่ไกลเข้ามาพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วพาพี่พาน้องเฮามากินข้าว แคบหมูพี่น้อง ไอ้บ่กรอบแล้วล่ะหลายมื้อแล้ว ทำยังไงพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลยายติ๋วเข้ามาพี่น้อง สมผักกะหล่ำเฮ็ดมื้อวานนี่พี่น้อง ต้มแซ่บพอดี บ่ว่าแต่พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลเด้พี่น้อง พี่น้องอยู่ฝั่งซ้ายก็มากินข้าวนำกันกับยายติ๋วเด้อพี่น้องยายติ๋วก็มีหมู่อยู่อยู่ทางฝั่งซ้าย เอาลาบเนื้อมาแลกยายติ๋วก็บ่เอาเด้อพี่น้องยายติ๋วมักหลายซุปมะเขือนะ แซ่บค่ะคุณน้อง คุยเอาคุยเอายายติ๋วกันเดียว เมนูนี่พี่น้องหากินยากบ่แม่นหากินยากดอกพี่น้อง หากินง่ายอยู่แต่ว่าส้มผักบางครั้งนะ มันบ่คืออยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทยนี่ไปตลาดได้กินโลด อยู่นี่คันเฮาบ่เฮ็ดเองก็บ่ได้กินพี่น้อง นอกจากเฮาไปแบบว่าไปงานวัดเขามาขายของไหมพี่น้องบางครั้งเขาก็มีส้มผักส้มหยังมาขายเขาก็ซื้อมากินคันผู้เฮ็ดบ่เป็นนี่ก็บ่ได้กินเด้พี่น้อง อันต้องผู้เฮ็ดเป็นจั่งค่อยได้กิน จั่งยายติ๋วนี่เฮ็ดเป็นหมด แซ่บบ่แซ่บน่ะบ่รู้พี่น้อง แซ่บสำหรับยายติ๋วแต่ว่าคนอื่นก็คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดให้มันถูกปากแต่ละคนมันก็ เป็นไปบ่ได้ ส้มผักเนี่ย กินกับซุปกินกับป่นกับปลาแดกบองกับแจ่วบ้านเฮาแซ่บเบิดพี่น้อง ยายติ๋วมักทุกทุกอย่างเพราะว่าเจ้าขึ้นเป็นส้มผักพี่น้องแซ่บ บ่ ตำมัน ซุปมะเขือบ่ใส่พริกหลายก็เผ็ดพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้ผู้ใดเข้ามากินข้าวกับซุปมะเขือกับยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องเพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง